นิทานเรื่อง ฮิปโปกับยีราฟ กับบทเรียนแห่งการแบ่งปัน
ในทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ฮิปโปตัวหนึ่ง ชื่อโบโบ และยีราฟ ชื่อจีราฟี่ เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองชอบเล่นด้วยกันทุกวัน ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ และสายลมเบาๆ วันหนึ่ง ทั้งคู่เจอต้นไม้ผลไม้ใหญ่ที่มีผลไม้แดงฉ่ำเต็มต้น ผลไม้เยอะมากเลย โบโบพูด เราจะกินกันให้จุใจ แต่จีราฟี่ก็พูดว่า เราน่าจะแบ่งให้เพื่อนๆด้วยนะ โบโบลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจ ทั้งสองช่วยกันเก็บผลไม้ใส่ตะกร้าจนเต็ม พวกเขาเดินไปแจกจ่ายผลไม้ให้สัตว์ตัวอื่นในป่า สัตว์ทุกตัวดีใจและขอบคุณพวกเขาทั้งคู่ด้วยรอยยิ้ม โบโบยิ้มและพูดว่า การแบ่งปันทำให้หัวใจเรามีความสุขจริงๆ จีราฟี่เสริมว่า เพื่อนแท้คือคนที่คิดถึงกันเสมอ และตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็แบ่งปันทุกอย่างด้วยรอยยิ้มเสมอ